ก็สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาหาพี่แอ้ที่บางบัวทองนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาเปิดแบ่งนกให้ท่านผู้ชมนะครับผม อาจารย์ท่านไหนอยากได้ก็ค่อยโทรมา สำหรับนก ดิวตันสามกุก พี่แอ้ก็พอมีให้แบ่งอยู่ครับก็มีนกต่อหลายตัวครับผม ก็มีมาฝึกมาซ้อมเรื่อยๆนะครับที่ขึ้นมาทดแทนกันก็เยอะ นี่ครับก็มีประมาณนี้ครับผม อยากจะเอาตัวให้ดูเป็นรายตัวนะครับ ก็ท่านไหนชอบตัวไหนก็แอดไลน์พี่แอมาได้เลย อ่ะ วันนี้ก็มาเจอพี่แอนะครับผม
เนี่ยนี่มาฝึกกันเลยตัวสองตัวแล้ว
โอ้ยเจ้าของ เดินขาลาเลยนั้น เกี้ยวขนาดนี้
18แดงเลย ไม่แดงหรอก
18ใช่ไหม
สวย สวย ทรงมันสวย
โอ้กำลัง พี่แอ้ทักทายเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนพี่แอ้เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มีนกมาแบ่ง
แบ่งนกต่อครับ
ครับผม
นกต่อที่
ประมาณกี่ต่อพี่
10 กว่าต่อครับ12
12 ต่อนะครับจุดจวดทั้งนั้นเลยตอนนี้แดดกำลังออก ก็ ผมจะให้ดูเป็นรายตัวเลยนะครับทุกท่าน
ใกล้ๆ
เพราะว่านกมันเยอะครับ จะดูเป็นรายตัวเลยครับผม
หลิวตันหลิวตัน หลิวตันลูกผสม ตัวแรก ไม่ได้เปิดไฟนะ
โอ้มีแต่ตัวสวยๆใหญ่ๆนะนกพี่แอครับผม นกพี่แอไม่ใช่น้อยๆเลยครับทุกท่าน โอ้เรียงกันเนี่ยโอ้โหไม่มีที่อยู่แขนแล้วครับผมเพราะชุดนี้เพิ่งได้มาใหม่เนาะพี่แอเนาะ
ก็ใหม่
ก็พี่แอไปต่างจังหวัดช่วงออกพรรษานะครับผมวันนี้ก็ มาเปิดแบ่งให้ทุกท่านนะครับ
คัดเอามาจากบ้านมั่ง มา
คือว่านก ทุกท่านที่เอาไปก็พอเล่นได้นะครับพี่แอให้ไปก็ พอสมควรครับผม
มีเสียงตอบรับดีมันยังไม่มี
ครับ ไม่ การพูดก็ดีนะครับผม ลูกค้าที่มาเอากับพี่เขา ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเปิดแบ่งนะครับพี่แอเอาตัวแรกเลย
ตอนนี้เจ้าโชคนะครับนกต่อ
เจ้าโชคกี่ขวบครับพี่
กุกเดียวครับตัวนี้
เป็น
ลายเลยสวยครับนี้เฉลยก็มาอยู่กับผมประมาณ10
นกกุกเดียวนะครับ
กว่าตัวแล้วครับ
เป็นนกกุกเดียวนะครับผม ท่านก็ดูเอาครับต่างคนก็ชอบสนับปีก บางคนก็ชอบขาสั้นขายาวนะครับผม ตัวที่สองนะครับพี่
ตัวที่สองคือหลิวตันครับเสียงกลาง
ไอตัวนี้นกต่อดิวตันใช่ไหมพี่
นี่นก ครับผมต่ออาชีพ
ดิวตันเสียงกลางเนาะ
มีคารมบางๆ นะ สดไม่ค่อยคูเท่าไหร่กลัวกล้อง
ครับนกจนไม่คูจะเล่นปลาได้ ดิวตันเสียงกลางครับตัวนี้
เอาออกบ่อยอยู่ นี่ก็3 2 ไป
อ่ะ
3ตัวนี้2 ไป 3นะครับ
2 ไป 3ครับตัวเนี้ย
นก
3ห้อยครับพูดง่ายๆ
เฉลย 3-4ตัวแล้วครับตัวนี้
เสียงประมาณไหนพี่เสียงกลาง
เสียงออก โคนไปใหญ่เลยปีนใหญ่
เอานกดีนะพี่เนาะ
ครับผม ตัวนี้เป็นนกฝึก เฉลย2ตัว3ตัว3ตัวครับ
นกฝึกใช่ไหมพี่ โอ้ไม่มีเชือก เลย 3-4 ตัวแล้วนะครับทุกท่าน ก็ สำหรับปีนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ยครับ หลิวคูแล้วครับ นี่ครับตัวนี้หลิวตันนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับทุกท่านเลยนกไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ ก็มีถ่ายขนเนี่ยครับก้นกรงหน่อยนึง ชมไปเรื่อยแต่ละตัวนะครับ ชอบไลน์ชอบอะไรก็แอดไลน์พี่เขาได้เลย
อันนี้มันมีอ่างนกเข้ามีอ่าง
ตัวไหนพี่
ตัวนี้นกฝึกนกเข้ามีอ่าง อ่างใน
เป็นอ่างในใช่ไหม
มีนกเข้าก็มีอ่างคูอ่างเลย
ตัวนี้ตัวที่4นะครับ ตัวที่5นะครับทุกท่าน ตัวนี้แหละพี่
อันนี้คือ คูอ่าง3คำครับตัวนี้จะเลย4ตัว
อ่าง3 คำ
4-5 ตัวแล้วครับ
อ่างทุกยกไหมพี่ ยกละ3คำมีไหม
ยก3คำ ขึ้นทุกยกตัวนี้
นี่ครับทุกคนในชอบ สายอ่างก็ ดูเอาครับพวกลายสนับปีกอะไร แล้วแต่ชอบ ใบมะขามใบขี้เหล็กแล้วแต่ท่านไหนชอบนะครับผม ก็โฟกัสให้แค่นี้ครับ
ราคาก็นกต่อครับ
ตัวนี้นะพี่
ตัวนี้ดิวเฟืองครับ
ดูเฟือง
เสียงออกปีนไปกลางๆไปใหญ่
เป็นอันนี้ก็นกต่ออาชีพได้เฉลยเยอะแล้วตัวนี้
ครับผม เฉลย100 กว่า
ครับผม เจ้าหลิวเฟืองนะครับ
เจ้าตะแกโพงตัวนี้
เนี่ย
แต่มีคนสนใจแล้ว
นี่จะหลิวเฟืองนะครับ
ตัวใหญ่ครับ
นกแพนี่ตัวใหญ่ทุกตัวนะครับทุกท่าน
ตัวเล็กๆมันไม่ค่อยจะเลี้ยง
เสียงก็ มีแต่เสียงระดับกลางๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ นี่ครับเจ้าอ่าง โอ้ยสแกพงยกสูงมากเลย
นี่ก็ขึ้นหมดขึ้นหมดลงหมด
นะพี่ เออ ตัวนี้สแกโพงนี่กี่กุกพี่
กุกเดียวครับเสียงกลางไปใหญ่
ตัวนี้ตัวที่8นะครับทุกท่าน ตัวนี้ตัว7นะครับไอหลิวเฟืองนี่ตัวที่7ครับ ตัวนี้ที่8ครับเสียงกลางไปใหญ่ครับ ไลน์ก็ แอดไลน์พี่เข้ามาแล้วกันครับในคลิปเสียงก็ประมาณนี้ครับผม ต่อเลยครับ
คน
เอา เล่นคนเก่าแล้ว
เจ้าเพชรธรณี
ตอนนี้เจ้าเพชรธรณีนะพี่เนาะ
ฝักธรณี แล้วก็ฝักตลอด
ถ้ามีใครสนใจก็แบ่งอยู่เนาะ ครับผม
เรื่องเอานิ้วแย่ เล่นหัวได้ลูกหัวได้
ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับทุกท่านเป็นลูกนกมาเป็นลูกนกนะครับผม แต่ก็อายุกงประมาณปีกว่าแล้ว
ออกต่อได้เรียกดี ขันดี นกเข้าก็ติดปีก ก็ยังกลัวอยู่
อันนี้มาโซนฝั่งนี้บ้างเนาะพี่เนาะ มาโซนฝั่งนี้ก็มีเนี่ยครับผม
ตัวนี้กำลังจัด
ตัวนี้เป็นตัวที่10นะครับทุกท่าน
ตัวนี้กำลังจัด
จะย้อนแสงนิดนึง ตัวนี้กี่กุกพี่
สองกุก นะครับสองกุกตัวนี้
ตัวนี้2กุกเนาะ
เสียงกลางๆเสียงเล็กไม่มีเลย เสียงกลางๆ
ตัวนี้2กุกครับเสียงกลางๆ ก็โฟกัสให้ได้แค่นี้นะครับผม ตัวนี้ก็นกใหม่นกฝึกเนี่ยพี่
นี่นกใหม่ มันเหลี่ยวตัน
นะ
ตันไม่ตันก็ไม่รู้มันเป็นเฟืองหรือเปล่า
อ๋อนกใหม่ดูตันครับผม สนใจก็ทักมานะครับ ตัวนี้ก็หลิวตันนะครับป่าร้อย เจ้าคารมครับตัวนี้
เอาพระพุทโธ
เจ้าพุทโธโกโฮโก เสียงครูคลิปเสียงกันอาจจะดีนะครับทุกท่าน นะครับ โอ้ยดูไม่หมดครับทุกท่านเยอะครับเอาที่ประมาณนกต่อนะครับผม ในท่านไหนชอบก็ add ไลน์พี่แอมันเลย เอาพี่แอวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่แอทั้งหมด15ต่อนะครับเนาะพี่เนาะ
ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ
ก็คือ add ไลน์พี่มาเลยเนาะ
ราคาย่อมเยาครับผม
พี่ฝากเบอร์โทรไหมพี่
0618438850ครับ
06อะไรนะ
1843
อะไร
8850
850
ครับผม
ครับผมท่านไหนชอบก็
โทรมาช่วงเที่ยงนะครับ
มาโทรมาได้เลยครับพี่
วันธรรมดา ก็
มีส่งบริการรถส่งเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ใส่กล่องใส่กรงอะไรก็คุยกับพี่เอานะครับผม
อาทิตย์
แล้วแต่ท่านไหนชอบ แบบการส่งการย้าย
รับประกันทุกตัวครับว่ากัน
ครับผม
ขันยังไงยังไง
ว่านกพี่แกก็เยอะผมก็โฟกัสให้ได้แค่นี้แหละครับผม
เล่นเป็นยังไง ออกฝึกได้ทุกวันเราออกทุกวัน
ครับ ว่านกแกก็ออกเช้าเย็นตลอดครับนก เข้าเพนียดง่ายทุกตัวครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผมจะไปกินนี้ไปแล้วครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ